ไม่ต้องหาทีเด็ดครับเพราะทีเด็ดอยู่ที่เสาตุงตะข่ายแล้วผมก่อนอื่นเลยนะครับก็ต้องขอฝากพี่ๆเพื่อนๆทุกคนนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เรานะครับสำหรับโปรแกรมฟุตบอลนี้ครับผมเราไปที่เยาวชนชิงแชมป์แห่งชาติยุโรปกันเลยดีกว่าครับผมต้องบอกว่าโปแลนด์นะผมจะเจอกับจอร์เจียผมเป็นสนามกลางผมเตะกันในเวลาตีสองแข่งที่สโลวาเกียผมโอ้โหต้องบอกว่าคู่นี้ผมสี่นัดล่าสุดที่เจอกันมาผมก็จะเป็นทางด้านของโปแลนด์นะผมที่ได้เก็บชัยชนะไปถึงสี่ครั้งเลยทีเดียวผมตั้งแต่ปี สองพันเจ็ด สองพันแปด สองพันสิบเจ็ด สองพันสิบแปดครับผมโอ้โหต้องบอกว่าคู่นี้ไม่ได้เจอกันนานมากเลยทีเดียวผมเดี๋ยวเรามาดูห้านัดในทุกรายการของโปแลนด์กันหน่อยดีกว่าครับผมต้องบอกว่า ห้านัดในทุกรายการของโปแลนด์นะผมก็หาชัยชนะแทบไม่ได้เช่นกันนะผมเขาก็ได้เก็บชัยชนะไปได้เพียงแค่ครั้งเดียวเสมอสองแพ้สองครับผมต้องบอกฝีมือเขาก็ยัง พอพอดูได้ผมพอดูพอดูดีครับผมสำหรับโปแลนด์นะผมเดี๋ยวเรามาดู ห้านัดในทุกรายการของจอร์เจียบ้างครับผมก็ต้องบอกว่าห้านัดในทุกรายการของจอร์เจียผมเขาก็ได้เก็บชัยชนะไปได้เพียงแค่สองครั้งเช่นกันนะผมแพ้ไปถึงสามครั้งเลยทีเดียวครับผมสำหรับคู่นี้ครับผมก็ฝีมือเขาก็ค่อนข้างสูสีกันทีเดียวครับผมแต่ที่จะเจอกันในคืนนี้ครับผมผมเชื่อว่าโปแลนด์นะผมโปแลนด์ก็ยังเอาไหวแน่นอนนะผมทั้งขุมกำลังรบและ ตามกระแสอะไรต่างๆครับผมผมเชื่อว่าโปแลนด์เรา มีเฮกันแน่ครับผมสำหรับค่ำคืนนี้ ให้เลือกลุ้นเลือกเชียร์ไปยังโปแลนด์นะผมสำหรับพี่ๆท่านไหนครับผมอยากได้บอลสดบอลตัวเน้นบอลตัวละครบอล วี พี ฟุตบอลลับหรืออยากได้มากกว่านี้ครับผมปัดขวาเจอหน้าโปรไฟล์ผมหรือ แอท เอส อี หนึ่งสอง ย้ำคือผม แอท เอส อี หนึ่งสอง แล้วเจอกันครับ